กาพย์ฉบัง สิบหก ขึ้นกงจงสำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ใกล้กลางยางยูงสูงระหง ตะลิงปลิงปริงประโยง คันทรงส่งกลิ่นฟินฟัง มะม่วงพวงพลองช่องนาง หล่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพลางเดินพลางวางเนิน เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอยากนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงส์ลงเรียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพรียงเพลง ซอเจงจำเรียงเวียงวัง ยูงทองร้องกระโต้งโหงดัง เพียงของกองระฆัง แต่สังกังสะดานขานเสียง